สำหรับวันนี้นะครับจะมาเฉลยข้อสอบเข้าม.4 นะครับ ปีการศึกษา 2566 นะครับ เพิ่งสอบไปวันที่ 5 ธันวาคม ปี 65 นี่เองนะครับของโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยครับ เดี๋ยวไปดูข้อสอบข้อ 1 กันเลยนะครับ วันนี้จะนำเสนอในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมที่ 50 ข้อนะครับ คิดเป็นคะแนน 50 คะแนนนะครับ ข้อ 1 ครับเขาบอกว่า จำนวนเต็มบวกซึ่งหาร 40 กำลัง 3 ลงตัวมีกี่จำนวนนะครับ ซึ่งการหาจำนวนเต็มบวกซึ่งหาร 40 กำลัง 3 ลงตัวเนี่ยนะครับ เราแนะนำให้ใช้วิธีการ หาตัวประกอบทั้งหมดของ 40 ก่อนนะครับ หาตัวประกอบ ทั้งหมด ของ 40 กำลัง 3 นั่นเองนะครับ ผมจะเลือกวิธีการแยกตัวประกอบออกมานะครับผม โดย 40 กำลัง 3 เนี่ยเราคิดในใจแล้วว่าอะไรคูณกันได้ 40 เราจะได้ว่า8คูณ5ใช่ไหมครับ8ก็คือ2คูณ2คูณ2 8แล้วนะครับ คูณอีก5นะครับทั้งหมดยกกำลัง 3 เหมือนเดิมนะครับ จากนั้น สังเกตไหมครับเลขฐานเหมือนกันนะครับให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ใส่เลขชี้กำลังก่อนเป็น1นะครับ เลขฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้มาบวกกันจากนิยามนะครับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวกด้วย n นะครับนำตรงนี้แหละครับมา คิดคำนวณ เราก็เห็น a ไหมครับ a เป็นฐานเหมือนกันนะครับนำ mn บวกกันโจทย์ข้อนี้ก็เช่นกันครับเป็น2เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะได้2กำลัง3คูณกับ5กำลัง1ทั้งหมดยกกำลัง3เหมือนเดิม นะครับ ต่อไปมาดูนิยามอีกตัวหนึ่งครับ a คูณกับ b ทั้งหมดกำลัง n ก็มีค่าเท่ากับ a กำลัง n คูณ b กำลัง n นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมเราก็ กระจายเลขชี้กำลังเนี่ยเข้าไปคูณในวงเล็บเลยนะครับ เราก็จะได้ว่า2กำลัง3คือ2กำลัง3คูณ3ก็เป็น2กำลัง9คูณด้วย5กำลัง3นะครับ ทีนี้อยากรู้ว่า ตัวประกอบทั้งหมดของ40กำลัง3เนี่ยมีทั้งหมดกี่จำนวนนะครับให้เรานำเลขชี้กำลังเนี่ยครับ ไปบวก1แล้วจับคูณกันเลยนะครับ เป็นสูตรตายตัวนะครับตรงนี้นะจำไว้เลย9บวก1นะครับแล้วไปคูณกับ3บวก1นะครับ สังเกตดูสีเหลืองเห็นไหม9กับ3ตัวเดียวกันนะครับ เสร็จสับปุ๊บจะได้10คูณกับ4งั้นตอบ40จำนวนนั่นเอง ตอบข้อขอไข่นะครับ40จำนวน ต่อไปมาดูข้อที่2กันครับ ข้อที่2ก็บอกว่า5ส่วน6นะครับ บวกด้วย8ส่วน4 5ส่วน6บวกด้วย8ส่วน n เท่ากับ43ส่วน48นะครับ ข้อนี้นะครับหลักการทำก็คือเราสังเกตไหมว่ามันเป็นการบวกลบเศษส่วน ใช่ไหมครับ การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะครับให้เท่ากัน ทีนี้จะเริ่มเลยนะครับก็จะ ในลักษณะการคูณไขว้แบบนี้นะครับ ลักษณะการคูณไขว้ คูณไขว้ขึ้นไปนะครับแล้วข้างล่างก็คูณกันเนาะ แก้สมการบวกลบเศษส่วนธรรมดาแต่ว่าจะติดตัวแปร n ไว้นะครับ5คูณ n ก็ได้ 5n นะครับ 5n บวกกับ6คูณ8ได้48ทั้งหมดส่วนด้วย 6n มีค่าเท่ากับ43ส่วน48แบบนี้ครับ ทีนี้ทำไงต่อครับ ผมนำ6คูณตลอดแล้วกันนะครับ นำ6คูณตลอด จะเหลืออะไรครับ ก็จะเหลือ 5n บวก48ส่วนด้วย 6n นะครับ6คูณตลอด เท่ากับ43ส่วน48คูณอยู่กับ6ก็ตัดกันเลยนะครับ6 8 48สุดท้ายแล้วฝั่งซ้ายนะครับก็จะเหลือ 5n บวก48แต่ว่า8เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งหารอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้หารอยู่ย้ายข้ามไปคูณนะครับ ก็คูณกับ8 n ที่เหลือข้างล่างตัวเดียวนะครับก็ย้ายขึ้นไปคูณกับ43ก็จะได้ 43n นำ8กระจายเข้าไปนะครับได้ 40n บวก48คูณ3ก็จะได้384เท่ากับ 43n จากนั้นนะครับนำ 40n ย้ายมาฝั่งนี้นะครับตัวเลขอยู่ฝั่งตัวเลขตัวแปรอยู่ฝั่งตัวแปร384ก็จะเท่ากับ 43n ลบ 40n 384ก็จะเท่ากับ 3n นะครับเพราะงั้น n เดียวก็มีค่าเป็น128 พอได้ 128 ปุ๊บนะครับเขาถามว่าจำนวนนับที่หาร n ลงตัวก็คือจำนวนนับที่หาร 128 ลงตัวเนี่ยมีกี่จำนวนนะครับเราก็จะคิดเหมือนข้อ 1 เลย เพราะฉะนั้น จำนวนนับ ที่หาร 128 ลงตัว นะครับก็เท่ากับ ทีนี้มาดูก่อนว่า 128 เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ 128 มีค่าเท่ากับ2กำลัง7นะกระจายก่อน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจำนวนที่หาร 128 ลงตัวก็คือก็นำ7ไปบวกกับ1นั่นเองเพราะงั้นตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ8จำนวน นะครับตอบข้อที่ 1ต่อไปมาดูข้อที่3กันนะครับข้อที่3ข้อที่3เนี่ยโจทย์บอกว่า1บวก2บวก3ไล่ไปเรื่อยจนถึง100เนี่ยครับมีค่าเป็น5,050นะครับแล้วเขาถามว่าตั้งแต่201ไปจนถึง300เนี่ยมีค่าเป็นเท่าใด นะครับ ทีนี้เราอยากหา ผลบวกใช่ไหมครับ ผลบวกนะครับสอนไปแล้วหลายครั้งนะครับเกี่ยวกับทิศของการบวกเลขจำนวนเรียงกันนะครับ ก็คือ การบวกนะครับ ของจำนวนนับ ที่เรียงกันนะครับที่เรียงกันเนี่ยมีค่าเท่ากับ n ส่วน2คูณกับ n บวก1 n คือปลายหรือว่าตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ n ส่วน2 n บวก1ทีนี้เราก็เริ่มกันเลยนะครับทีนี้ดูนะสังเกตนะ201ถึง300เนี่ยเราก็หาตั้งแต่ งั้นข้อนี้นะครับมีค่าเท่าไหร่นะ201ถึง300นะครับช่วงนี้คือช่วงที่เราต้องการหานะครับ201ถึง300เน้นไว้ก่อนสีเขียว จะมีค่าเท่ากับเราหาตั้งแต่ช่วง1ถึง300นะครับ หาตั้งแต่1ถึง300เลยนะครับแล้วไปลบออกช่วง1ถึง300ลบช่วง1ถึง200นั่นเองนะครับ คิดแบบนี้นะครับ เราก็ได้คำตอบในช่วงที่เราต้องการเนาะ เพราะฉะนั้นคิดเลขเลยนะครับ1ถึง300ก็แทนสูตรไป n ก็คือ300นะครับ n ส่วน2คูณกับ n บวก1นะครับ นำไปลบกับ n ส่วน2 n เราเป็น200คูณกับ200บวกด้วย1นะครับ3ตัดกันได้150คูณอยู่กับ301 301นั่นเองนะครับ จากนั้นนำไปลบกับ150คูณอยู่กับ201นะครับ นี่คิดเลขครับ 150 คูณ 301 จะได้ 45,150 นำไปลบกับ 20,100 นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 25,050 นั่นเองครับผม เรียนข้อนี้ตอบข้ององู ตอบงองูนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 กันเลยนะครับ ข้อที่ 4 ถ้าต้องการสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รูปหนึ่งผมวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้เลย นะครับ ซึ่งมีด้านกว้าง 24 ยาว 36 นะครับ 24 36 แบบนี้ เขาบอกว่า ปากเสาห่างเท่ากันทุกต้นนะครับ จะต้องใช้เสาน้อยที่สุดกี่ต้น สังเกตดูตรงนี้ไหม ถ้าเสาน้อยที่สุดนะครับ แปลว่าระยะห่าง ระหว่างต้น จะเป็นไงกันครับ มากที่สุด ข้อนี้โจทย์ให้กว้างยาวมานะครับ นั่นคือระยะห่าง เพราะฉะนั้นเราอยากได้ระยะห่างมากที่สุด เราก็ต้องเลือกใช้หาวิธีอะไรครับ เลือกหาหอระมอนะครับ หอระมอ งั้นผมตั้งหาเลยนะ36 มีอยู่2ด้าน โอเค 24 แล้วก็ 24 คิดแบบนี้เลยจะได้เห็นภาพนะครับ ทีนี้ใช้แม่อะไรดีนะครับ เลือกใช้แม่ 12 12 3 36 12 2 24 โอเคครับ หมดละเพราะหอระมอใช่ไหมครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้ว่า หอระมอเนี่ยมีค่าเป็น 12 นะครับ หารร่วมมากค่าเป็น 12 เพราะงั้นสังเกตดูไหม สังเกตจากรูปเลยนะครับ ถ้าเราแบ่งเนี่ย เป็น 12 เมตร เราจะได้ 2 ช่วง ถูกไหม ตรงนี้จะได้ 3 ช่วง ด้านยาวก็จะได้ 3 ช่วงนะครับ ห่างสุดละเนาะ ห่างสุดทีนี้จำนวนเสาก็คือตรงนี้นั่นเองครับ เห็นไหมครับ แบ่ง36 เมตรเนี่ยแบ่งเป็น 12 เมตรจะได้ 3 ช่วง 24 เมตร แบ่งเป็น 12 เมตรจะได้ 2 ช่วงนะครับ เพราะงั้น ได้จำนวนเสา 3บวก3บวก2บวก2เป็น 10 ต้นนั่นเองนะครับ ถามว่าต้องบวก1ไหมไม่ต้องบวกครับว่าเป็นรูปปิดนะครับ ถ้ารูปปิดไม่ต้องบวกแต่ถ้ารูปเปิดให้บวก1เพราะว่ามันต้องมีเสาตัวแรกตัวนำก่อน1เสานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ตอบข้อคอควายครับผม ตอบคอควาย10ต้นนั่นเองนะครับ นี่มาดูข้อ5กันนะครับ ข้อ5เขาบอกว่า x ส่วน1เท่ากับ y ส่วน2เท่ากับ z ส่วน3แล้วก้อนเนี้ยในรูทเนี่ยครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะจัดในรูปให้อยู่ใน เทอมของ x แล้วกันครับแล้วค่อยไปแทนค่าเนาะว่าจะได้อะไรบ้าง อ่ะดูกันครับ คู่แรก x ส่วน1เท่ากับ y ส่วน2เพราะฉะนั้น x เท่ากับ y ส่วน2ใช่ไหมครับแล้ว y ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 2x โอเค ได้ละเนาะต่อไป เทียบเป็น x ให้หมดเลยนะครับ x ส่วน1เท่ากับ z ส่วน3นะครับเพราะฉะนั้น x เท่ากับ z ส่วน3และ z เดียวก็เท่ากับ 3x ด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปแทนค่าในโจทย์กันเลยนะครับ เริ่มแทนค่ากันเลย โจทย์บอกว่า root ของ18นะครับ 18x กำลัง2นะครับบวกด้วย 9y เห็นไหม y มีค่าเท่าไหร่ครับดูจากทางซ้าย y มีค่า 2x ก็แทนไปเลย 2x กำลัง2บวกด้วย10คูณกับ z z เรามีค่าเป็น 3x นะครับยกกำลัง2นี่คิดเลขครับ ก็จะได้รูทของ18ใช่ไหมครับ 18x เหมือนเดิมก่อนเนาะ 18x กำลัง2บวกด้วยเห็นไหม2กระจายเข้าไปเป็น4 4คูณกับ x กำลัง2 4 9ก็จะตกเป็น 36x กำลัง2ใช่ไหมครับ9คูณ10ก็จะได้ 90x กำลัง2นะครับทีนี้บวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันได้ 144x กำลัง2เพราะงั้นถอดรูทได้เท่าไหร่เอ่ย 12x นั่นเองนะครับดูจากช้อยที่มีไหม 12x คำตอบเป็น 12x ไม่มีนะครับข้อ1ไม่ใช่แน่นอนข้อ1ผิด เพราะข้อ1บอกว่าผลรวมมันได้ 4x นะครับที่ไปเทียบกันว่าจะเป็น 12x เนี่ยเท่ากับกี่ z เท่ากับกี่ y เนาะ 12x นะครับเท่ากับเท่าไหร่ก็เข้ากับ12คูณกับ x x ดูจากทางซ้ายเห็นไหมครับ x เรามีค่าเป็น y ส่วน2ถูกไหมก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็น y ส่วน2เลยนะครับ2ตัดกันได้ 6y นั่นเองนะครับก็ขอไข่ก็ผิด ผลรวมต้องได้ 6y นะครับต่อไปเทียบเป็น z บ้างล่ะครับ 12x เท่ากับ12คูณกับ x เท่ากับกี่ z x เราในโจทย์เห็นไหม x เนี่ยเท่ากับ z ส่วน3นะครับ z ส่วน3แล้วก็แทนเป็น z ส่วน3ไปเลย z ส่วน3 3ตัด12ได้4เอา 4z โอเค 4z มีคำตอบไหม โปเช่เลยตอบคอควายครับผม ตอบคอควายนะครับ ต่อไปไปดูข้อ6กันนะครับ ข้อ6ง่ายสุดทำไมก็บวกกันเลยครับไม่ง่าย 0.3 85 85 85 ใช่ไหมที่เหลือก็ลองหารดูสักตัว2ตัวก็ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 0.383 83 ประมาณนี้ก็น่าจะผิดแล้วแหละครับไม่น่าจะใช่หรอก ข้อขอไข่นะครับก็ประมาณสัก 0.385 เอา 85 85 อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับตอบขอไข่ ขอควายผิดไหมผิดเพราะว่าได้ประมาณ 9 19 ซ้ำ9ไปเรื่อยๆแบบนี้น่าจะผิดนะครับ ส่วนข้ององูก็จะประมาณ 0.19292 ไปเรื่อยๆก็ ไม่ตรงครับดีสุดคือตอบขอไข่นะครับ นี่มาดูข้อ7กันครับ เฉลยข้อ7ก่อนนะครับเดี๋ยวข้อ8ผมจะไว้เฉลยคราวหน้านะครับเพราะว่าอัดวิดีโอนานไม่ได้ครับบางที อัปโหลดนานนะครับ ดูข้อ7เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดให้ A B C เป็นจำนวนนับใช่ไหมครับจำนวนนับก็คือ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆเหมือนเลขที่เรานับนั่นเองหรือจำนวนธรรมชาตินั่นเองครับซึ่งเขาบอกว่า ตรงนี้ แต่ละตัวยกกำลัง3เนี่ยต้องมีค่าน้อยกว่า200ถูกไหมแล้วถามว่าเจ้าก้อนข้างหลังเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ แสดงว่าเราต้องรู้ A B C ก่อนนะครับ ลองสมมุติ C เป็น3สิ C เป็น5แล้วกัน5 5 25 25 125ใช่ไหมครับ125ก็ได้นะครับไม่เกินเนาะ เพราะฉะนั้น A เป็น3 B เป็น4 C เป็น5นะครับ เช็คดูว่าจริงไหมนะครับ โจทย์เลื่อนไม่เป็นไร มาเช็คดูว่าจริงไหมแล้วกัน3กำลัง3นั่นแหละครับ27โอเคน้อยกว่า200ได้นะครับ4 4 16 16 4 64น้อยกว่า200ก็ได้5ละครับ5กำลัง3 5 5 25 25 125ก็ได้ งั้นเลือกใช้ a เป็นตัวนี้เลยนะครับ a เป็น3 4 5ไปเลย ทีนี้โจทย์ถามอะไรล่ะครับโจทย์ถาม 5a กำลัง2นะครับ 5a กำลัง2ลบด้วย 2b กำลัง2แล้วก็บวกด้วย 3c กำลัง2นั่นเองนะครับ3 3เป็น9 9 5 45นะครับ4 4 16 16 2 32แล้วบวกกับ5 5 25 25 3 75คิดเลขครับ บวกกันนะครับ บวกกันได้88พอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ งองูนะครับ ถ้ามีใครสงสัยข้อมูลอะไรก็สอบถามมาทางเพจได้นะครับมีข้อสอบ ให้อยู่นะครับ Class tutor ขอนแก่นขอ ขอบคุณครับ